วันนั้นง่วงหรอกเลยต่อให้
เฮ้ยมีคนลงทับว่า
ไอ้มันลงทับวะ มีปืนปะ
มีมีมี
อืมเดี๋ยวไม่มีปืนเดี๋ยววิ่งหนีละ สู้ๆไอ้
เอ้าวิ่งมาเข้าสโคปเฉยเลย
สู้ๆ มีคนที่วิ่งมาเติมอ่ะวิ่งมาตายอ่ะ
เออไอ้คนเก็บปืนหายเนี่ยตาย ไอ้ข้ามไม่ได้หรอเลือดก็ไม่มี
อยู่ไหนอ่ะ
โอ้โห แล้วจะไปชนะสมิธทำไมเนี่ย
อืม เลือด
ชั้นเดียวสองตัว
เลือดเลือดเก็บเลือดก่อน ซ้ายมีอีกตัวหนึ่งอะดิ ซ้ายวิ่งหนีแล้วเอาเอาขวา
ดาดฟ้ามีนะดาดฟ้าดาดฟ้าดาดฟ้า ระวังดาดฟ้า
มันวิ่งหนีไปริมฝั่งนู้นนะดิไม่ได้ยิน วิ่งมาไปรอดาดฟ้าฮะ มันวิ่งไปขวานู้นแล้วไอ้
Enemies ahead!
ไม่บ้านหน้ามี
มันวิ่งไปบ้านหน้า อืม ขึ้นข้างบนวะโดดโดด
มีวะ โอ้แม่ง
เฮ้ยมันอยู่ขวา
ไม่โดนยิงวะ
ตุ๊ดตุ๊ด บอทมา ตัว เอ็ม โฟร์ อยู่ไหนวะเนี่ย
ตึกมั้ง
I'm out. Need ammo.
ไปเอายากับแม่งก่อนได้ปะเนี่ย
ตัวหน้านี้ไปไหนแล้ว
อยู่บนตึก
เฮ้ยตึกนี้มี
ใช่ใช่ ตัวเข้าหัวแล้วเจอ
แบนเดด
อันนี้ตอนนี้อะไรก็เอา เข้าบ้าน
มาแล้ว ยาฮู
นี่แม่งหาตัวสองว่ะ <laughs> ไอ้เล็งตัวไกลอยู่แม่งวิ่งเข้าสงบไปเฉยเลย
วิ่งมาปาดลูกกระสุน Hi Beer Happy Stream from Malaysia.
เออ
Hi Hello Hello Malaysia.
เสียงซ้ายมีคนยิงวะไอ้แถวนี้
คำเดียวพี่
ยิงเก็บเสียงอยู่ ทำไมดาวมันให้ส่งห้าสิบขึ้นไป ใช่เหรอครับ สิบดาวก็ได้นะ เมื่อกี้น้องเฟิร์สก็ส่งแค่สิบดาว เดี๋ยวตั้งไว้แค่สิบนะครับ ไปตั้งไว้ต่ำสุดเลย ลองกดพับหน้าจอออกแล้วเข้าใหม่ไหมครับ บ้านนี้ไง
Enemies ahead!
ลุงไม่เอารถขับล่าดีกว่ามั้งเอาไหมล่ะ มีอะไร <coughs> โอ้ย โควิด โอ้ย เรียบร้อย ช่วยด้วย โควิด
เดี๋ยว
<coughs>
ช่วยใครไม่ได้แล้วเนี่ยช่วยตัวเองก่อน
ช่วยด้วย <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณคุณเคซีดาวห้าสิบดวงด้วยค่ะ
ช่วงนี้ไอ้แย่แต่ไปก่อนนะ
แย่อยู่ถ้าเจอแบบนั้นอะ
เออ
สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนเลยค่ะที่เข้ามาใหม่ไปฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีครับพี่แผงอ่ะโควิด <coughs> มาแล้วเจ้าเบียร์เอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณดาวสิบเก้าดวงด้วยครับ ชี้แจงเรื่องทีมไปหรือยังครับ ไม่ดู stream หลายวัน ผมไม่ได้ชี้แจงอะไรเลยครับ เพราะผมยังไม่มีทีมครับ แต่ชี้แจงไปเรื่องเรื่องที่เบียร์ออก อาร์ คิว แล้วแน่นอนนะครับ ผมไม่จำเป็นต้องบอกว่าอุ้ยผมจะออกนะ เพื่อเรียกกระแสอะไรแบบนั้นนะครับ คือผมบอกว่าผมออกคือออกจริงครับ
เฮ้ยมีคนยิงดีพีอยู่ไหนวะ
ใช่หรอ ขึ้นเลยวะ บางคนหาว่าแบบ โอ้ยเรียกกระแสให้แบบเรียกคนดูกลับมาดูอะไรอย่างเงี้ย
เรื่อง จากกันอยู่เลย
เบนก็บอกตามตรงว่าเบียร์ออกจริงๆนะครับ เดี๋ยวรอครับ เดี๋ยวก็น่าจะประกาศนะครับ หมดสัญญา
เออ
หมดสัญญาวันที่ยี่สิบแปดเนี่ย
บอกกันอยู่ว่ะ
ตัวไกลปะ อือหือได้ยินละ อยากเจอครับ รอผมกลับบ้านเลย อยากเจอ
ในบ้าน
บ้านไหน
Watch out!
เดี๋ยวเดินนะ บนบ้าน ไอ้มันโดด
เจ็บเจ็บเจ็บ ในบ้านเลย
ตัวไกลเนาะ เหลือตัวเดียวปะตัวไกลอะ
ไม่ชัวร์
เหลือสองคนนะ หน้าเนินนะเบ ยิงมาร์กไว้
Enemies ahead!
เอาน็อก
แต่เดียว
น็อกสองด้วย
อ๋อคุณภาพว่ะ
อุ้ยมีตัวนึงไอ้ เอาให้หน่อย
โอ้เองก็เนียนไป
สวย ไม่มียาเลย รู้จักระเบิด จี พี เอส ป่ะครับน้องๆ
Marked a location.
เก่งครับ อุ้ยขอบคุณครับ ไปไหนแล้ว
ไม่เห็นหรอ
บ้านหน้าไหม ไปปั๊มน้ำก่อนนะ เรียบร้อยเต็ม นั่ง stream ยังไงให้ชัดนะครับ อันนี้เวีย ตั้งหนึ่งศูนย์แปดศูนย์นะครับ ชัดไม่ชัดอยู่ที่ Wi-Fi นะครับ กับอินเทอร์เน็ต ไม่เห็นเลยว่ะไอ้
เอ๊ะแบบมันเถอะ
เฮ้ยไอ้ ได้ยินเสียงคานตกใจเลย
เหี้ยนะ เหี้ยงเลยวะ
เออ เกือบโดนล่อซื้อ สวัสดีครับพี่เป็ดเล่นสี่นิ้วใช่ไหมครับโหดี เล่นสองนิ้วพอครับ ลองฝึกแล้วครับสี่นิ้ว สามนิ้วตลอดไม่คล่องนะครับ เล่นสองนี่แหละดีสุด เฮ้ยไอ้ด้านหน้ามีคน
Enemies ahead!
หลังเนินหินเจอเลย วิ่งออกซ้ายมา บอดอ่ะ
ก็
อุ้ยโคตรเท่สิบเอ็ดสิบเอ็ด ค่าสิบเอ็ดคนเหลือสิบเอ็ด ยังแข่งอยู่ไหมครับยังแข่งอยู่สองนิ้วหรือสิบเอ็ดโอ้โหสิบเอ็ดก็ เยอะไป ผมพกมาแค่เจ็ดนิ้วอะดิ พิการพิการไปสาม <laughs> แข่งสนุกกันครับรอเลยสนุกเนี่ย เรากลับบ้านก่อน พี่เดชตักแม่นแล้วมั้ง กว่าเบียร์จะกลับไปอ่ะ เล่นด้วยไม่ได้แล้วมั้ง หนองมน สู้เสี่ยวเดไม่ได้ พี่นำเทคนิคของเบียร์มาใช้ขอบคุณครับ ยินดีด้วยครับ
เอ๊ะทางนี้วะ
ยิน
หลบไปไหน
ยินดีด้วยเลยต้องยินดีไม่ใช่
Marked a location.
เม็ดสามร้อยหลุมกาน่าจะมัน รถอะไรครับพี่พีท แบบอ่ะ เดี๋ยวไปดูก่อน ว่าไงยี่ห้าคิว
ยังนอกวง
ได้พี่งั้นนะ ยี่ห้าคิวได้เท่าไหร่พี่จะได้บอกไอ้ตั้งใจ stream ผ่านคอมหรือโน้ตบุ๊กค่ะอันนี้เอาโน้ตบุ๊กใส่ stream key แล้วก็ stream ผ่านโทรศัพท์นะครับ มันเป็นแอปโทรศัพท์อะ
มาไป
แม่งตายวงเอาตายไปสองแล้วเอา น่าจะตายหมดแล้วล่ะรวมถึงเบียร์ด้วยตอนเนี้ย อืมตายเกลี้ยงเลย ไอ้บวกก็ทำไมนอกวง
อย่าเชื่อ
อุ้ยไอ้ ไอ้
วัด
ยี่สิบห้าคิวได้คนละสองพันดวงว่ะ ว่าไงวะ
ไป ไปเลย
ต้องใจ
ตื่นเลยตื่นเลยเมื่อกี้นี่จะหลับแล้วตื่นเลย
ผ่านแอปยังไงอะก็ผ่านแอป stream โทรศัพท์
เฮ้ย
เล่นของเล่นแรงแล้ว กระ เยอะเยอะ ไอเบียร์น็อกนะ เยอะเจี๊ยน โอ้ยดึงได้หลบดึงได้อยู่ หลบมุมดึงได้อยู่ น่าจะตายวงตัวนั้นนะวงแรง เอือ อุ้ย
Enemies ahead!
ส่วนเต้งอย่างเงี้ยเชี่ยงไม่เอายาไปเลยไอ้ กะไอ้เงี้ย ดีนะคานถอยมา ใจเย็นนะ คุมคุมซ้ายเบียร์หน่อย เบียร์ไม่มีเกาะแล้วนะ เดี๋ยวจะสแนปเอาวัดแค่หัวแล้วกัน
เออไม่
เหลือสองสองละ ตัวอยู่ไหนวะ
ไม่รู้
หน้าเบียร์ smoke
อยู่
Mark the location.
smoke ซ้ายไอ้ วิ่งออกขวาไปตัวนึง หน้าเบียร์มาตัวหนึ่ง ใน smoke ซ้ายไอ้หน้าตัว หนึ่ง
Enemies ahead!
ก็เล่นได้ตัวหนึ่ง
ยะ
เออ